ดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วทุกคน วันนี้กบจะชวนทุกคนทำลาบไก่ย่างนะคะทุกคน มาเรามาหมักไก่กันก่อนนะ ใส่ผงปรุงรสลงไป เอาแบบง่ายๆผงกระเทียม อาจจะได้ยินเสียง พัดลมทุกคนกบเปิดความร้อน หนาวค่ะหนาวเท้าใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย อย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่น้ำตาล ใส่ ผงฟุ้งฟิ้ง <laughs> อ่ะหมักตามใจชอบมันแหละทุกคนจะ ใส่อะไรเท่าไหร่ปริมาณยังไงมากน้อยตาม เท่าที่ เพื่อนๆเลยรสชาติของเพื่อนๆนะของทุกคนนั่นแหละอ่ะทีนี้กบก็จะเคล้า ให้เข้ากัน มันจะมีส่วนมันของไก่เนี่ยกบไม่เอาออก <laughs> เป็นคนชอบกินอะไรมันๆนะ อ่ะ ก็จะหมักประมาณนี้ กบ เอาไก่ส่วนสะโพกนะทุกคนแล้วไปเลาะกระดูกออก เพราะว่ามันจะง่าย เนี่ยกบก็จะหมักเอาไว้แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วกบก็จะทิ้งเอาไว้ก่อนนะ แล้วกบก็จะใช้วิธีการย่างในหม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนมา เรามาย่างกันค่ะทุกคนจ๋ากบจะย่างในหม้อทอด วอร์มเตาเรียบร้อยแล้ว กบก็จะย่างไปเรื่อยๆนะทุกคน สัก50 นาที ย่างไฟอ่อนๆ ก็จะมีมะนาว ใบสะระแหน่ใบมิ้นท์นะคะ กบใช้พริกเขียวนิดหน่อยพริกสดหั่น ต้นหอมผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชี หอมแดงนะคะทุกคนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาข้าวคั่วพริกผงนัวนะทุกคนตอนนี้เรากำลังรอไก่เดี๋ยวให้ไก่มันสุกเรียบร้อยแล้วกบก็ค่อยมาทำกันนะคะทุกคนจ๋า ว้าว ทำไมย่างแค่สองออกมาเป็นสาม <laughs> ชิ้นนี้ก็คืออุ่นนะคะทุกคน กบย่างไปกินไปแล้วเมื่อวาน ก็เลยแบบคิดเมนูนี้ได้ ก็เลยเอามาอุ่นทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปะเรามาทำลาบไก่ย่างกันทำแค่สองชิ้นพอนะที่รัก อันนี้อันเก่า ไหนอันเก่า <laughs> ย่างไปเมื่อวาน ลืมและสับสนตัวเองนะคะหนูจะปิดอันนี้ก่อน โอเค หนูจะหั่นลาบไก่ย่าง อยากสับจุกๆๆนะ แต่ว่า ชิ้นใหญ่เกินไปไหมที่รัก หั่นให้สวยก่อนนะ มันใหญ่เกินไปแน่เลยใช่ไหมที่รัก
ไม่
โอ้โหโอเค ที่รัก เธอนี่นะ
มีคนเดียว
<laughs> ฉันก็มีสามีคนเดียว ฉันรู้หนูนะที่รักนี่อ่ะ ทีนี้หนูก็จะเอาไปใส่ในโบว์ เปลี่ยนฝั่งใส่ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย ไม่หน่อยหรอก <laughs> เอาใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ข้ามได้ ใส่พริกป่น เอาพริก เอาเผ็ดๆเลยไหมที่รัก
ไม่
ไม่เชื่อ สองช้อนไปเลย บีบมะนาว มะนาวลูกนี้น้ำเยอะมาก เอาสองซีกเลยไหม เอาเปรี้ยวๆเลยไหม ลูกนี้ มะนาวลูกนี้ น้ำเยอะมาก อ๋อ ขอโทษทีค่ะ น้ำปลา เพราะว่าหนูปรุงแล้วไงที่รักหนูจะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าหนูปรุงรสกับไก่แล้วนะที่รัก
ครับ
ปรุงไปเลยใส่ข้าวคั่วเยอะๆ เค็มแน่นอนไหมเปรี้ยว น้ำลายไหล เอาเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะ
ครับ
หนูมีพริกอันนี้ด้วยนะที่รักพริกเขียวด้วยนะที่รักระวังด้วยนะ
ครับ
ทุกคนน่ากินมาก บอกเลย บอกตรงๆ น่ากินอะลาบไก่ย่าง โอ้ <laughs> ขอโทษแต่กลืนน้ำลายเนาะ
อ้าวอยู่ใกล้เมียเนาะ ข้าวกบมาทำแบบนี้เฮ้ยสุดยอด
เนาะที่รักเนาะข้าวกบมานี่สุดยอดเลยนะเนี่ยจะบอกให้ จริงนะทุกคนหนูว่า
จริงหนีก็ได้
เดี๋ยวจิ้งหรีดอะไรจิ้งโอ้เราเอาที่รักเราเอามาจากเมืองไทยอยู่ไม่ใช่เหรอฮะหนูยังไม่ทอดให้ที่รักกินเลย ใช่ไหมฮะที่รักเจนได้มาจากไอ้นั่นไง ที่เจนทอดให้ที่รักน่ะจำได้ไหม
จำได้
แต่หนูไม่ได้เอ้าที่รักหนูไม่ได้เอาทุกคนอันนี้ไม่สวยงามเสร็จแล้วลาบไก่ย่างของกบเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนจ๋ามองไม่เห็นไก่เลยใช่ไหม
ยิ้
เอาขึ้นมาโชว์หน่อยว่าเป็นลาบไก่ย่างจริงๆทุกคนจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลาบไก่ย่างของกบมาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันกับพวกเราค่ะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะมาอุ้ยยั่วๆจ้าไปแล้ว